สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่าเสียง Google ได้ เจ็ด แบบ อันนี้เราสามารถเลือกได้ ต้องบอกว่าอันนี้ต้องขอบคุณน้องคนหนึ่งที่เขาบอกมา เพราะผมไม่ได้เข้าไปลึกขนาดนี้ แต่น้องเขาไปลึกมากเลย เรามีความรู้สึกโอ้เขาแนะนำมาดีมากเลยครับผม เอามาต้องขอบคุณเอาไว้หน้าที่นี้ เดี๋ยวตอนท้ายค่อยคุยเรื่องนี้อีกหน่อยหนึ่งนะ อันนี้ปะไว้ก่อน อันนี้ต้องบอกว่า เขาบอกมาเราก็คิดว่าเฮ้ยอันนี้ดีนะ เพราะว่าในฐานะเราใช้งานเราอาจจะใช้ Google แผนที่ Google หรือว่าคุยกับ Google Hello Google อะไร Google คุยกับเราเนี่ย คุยเป็นเสียงผู้หญิงอ่ะเปลี่ยนเป็นเสียงอื่นได้ไหมอะไรเงี้ยมีเขามีให้เลือกเจ็ดแบบ ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีได้เลือกเรื่องเจ็ดแบบนะพูดก็พูดเถอะ ไม่ได้รู้เอง น้องเขาว่ามาอ่าแล้วก็ตามตามเขา อันนี้ต้องบอกว่าเราก็ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างต้องบอกเลยว่ายังไม่ได้เคยเข้าไปแตะต้องฟังก์ชันนี้เลยนะ แล้วก็แค่เข้าไปดูดูว่าอ๋อมันมีด้วยจริงๆด้วย เออนะ และที่สำคัญฟังก์ชันนี้ผมคิดว่า น่าจะต้องใช้อินเทอร์เน็ต เพราะว่าน่าจะเป็นไฟล์ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ต คุณต้องกดโหลดลงมาใส่เครื่องคุณนะ อันนี้เราไปดูว่ามันมีอะไรให้เราเลือกบ้างดีกว่าป่ะ อ่ะ ต้องจอในต่อเน็ตนะพี่นะ ไม่ต่อเน็ตเล่นไม่ได้นะ บอกก่อน น่าจะอย่างนั้นนะ บอกสันนิษฐานไว้อย่างนั้นเลย แล้วเมื่อเข้าไปในตั้งค่าแล้วเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างสักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกนี่คำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติม อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเมื่อเราเข้ามาแล้วเราก็หาคำว่าการช่วยสำหรับการเข้าถึงกดฟังก์ชันนี้เนี่ยต้องบอกว่าฟังก์ชันนี้เนี่ย เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับ TalkBack เออ TalkBack ก็คือฟังก์ชันสำหรับผู้พิการทางสายตา เขาก็จะเข้ามาใช้ฟังก์ชันนี้ทำให้โทรศัพท์ พูดได้ คือเราแตะปุ๊บมันพูด แตะปุ๊บมันพูด นี่เป็นฟังก์ชันของคนที่พิการทางสายตาเขาใช้งานกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องหา เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในเครื่อง realme สาม ไม่ได้หมายว่าเครื่องของผมกับของคุณมันจะเหมือนกัน แต่มันมีลักษณะใกล้เคียงกันนั่นแหละ ไปหาละกันฟังก์ชัน TalkBack ในเครื่องคุณอยู่ตรงไหน ไปหาแถวนั้นน่ะ คุณก็จะมาเจอคำว่านี่ ผลลัพธ์ของการแปลงแปลงข้อความเป็นเสียงพูด โอ้ยพูดยาวจริงๆเลย เอ๊ะเครื่องคุณมันจะเป็นแบบนี้ไหม ไม่รู้เกี่ยวกับเสียงกันแล้วกันไปหาเอานะ อ่ะกดเข้าไป เสร็จแล้วเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็เข้าไปตรงฟันเฟือง ตรงคำว่าเครื่องมือที่ต้องการ นี่กดลงไปจึก เมื่อกดมาแล้วเนี่ย เราก็ไปเลือกตรงคำว่าตั้ง นี่ตั้งติดตั้งข้อมูลเสียง โอ้ผมไม่ทันสังเกตว่าตรงนี้มันกดได้ <laughs> พูดก็พูดเถอะ ไม่รู้ อ่านี่ อันนี้ไม่รู้จริงๆ กดจึกลงไป เมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ย เขาก็จะมีภาษาให้คุณเลือกเนี่ย ภาษากรีก ภาษาจีน ภาษาชวา ตุรกี อะไรอย่างเงี้ย ฟินแลนด์ ฟิลิปปินส์ ยูเครน สเปน อังกฤษ อะไรอย่างเงี้ยนะ ไปเรื่อยเปื่อยเลย คือภาษาในโลกใบนี้เขามาน่าจะมาเกือบครบแล้วล่ะนะ อ่า เท่าที่เห็นเนี่ยนะ ก็นี่ ภาษาไทยพี่ กดเลยภาษาไทย เมื่อกดภาษาไทยเนี่ย คุณก็จะเห็นคำว่าเสียง แล้วก็หนึ่งขีด อันนี้น่าจะเป็นตัวเลขโรมัน เสียงที่หนึ่งเสียงที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมดเจ็ดเสียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่มีเจ็ดเสียงครับผม เราจะมาลองกดดู อันนี้ต้องบอกว่า เฮ้ย และที่ใช้อยู่ทุกวันนี้มันเสียงอะไร ไม่รู้ เอ๊ะ ต้องใช้เน็ตไหมเนี่ย กดดู
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
กดเสียงที่หก
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
เก็บเสียงที่
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
นี่เสียงที่เจ็ด
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
ไอ้นี่มันเหมือนตอนที่เราปรับเสียงไหมเนี่ย
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
เหรอ
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
ดูเป็นเป็นคน
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
มันต่างกันไหมเนี่ย
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
ดูรู้สึกเหมือนโทนเดียวกันยังไงไม่รู้ เหมือนที่เราปรับ
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
อ่ะแล้วเราเราออกมา ไหนเราออกมาสิ เออ ลองออกมาที่เดิมเนี่ยนะ เดี๋ยวพี่ ไม่ต้องมาจุกกี้ตอนนี้
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
อ๋อเหรอ อันนี้ไม่ต้องปรับเสียง ไหนเราปรับเสียงสูง เราจะมาลองเล่นดูนะ เราปรับเสียงสูงต่ำนี่ มีเสียงสูงต่ำให้เราปรับลองสูงขึ้น อึส เอากลางๆแล้วกัน บางทีแหลม บางทีก็แหลมแหลม
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
เหมือนเสียงกระเทยเลย เหมือนเสียงกระเทยเลย เดี๋ยว มัน มันดัดเสียงเหรอ หรือไง ไหนลอง ลองต่ำลงไปอีก อ้าว ลอง ลองต่ำต่ำหน่อย เอาต่ำต่ำเป็นไง
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
โอ้ไม่สบายหรือเปล่า พี่ไปรักษาไปนอนที่โรงพยาบาลก็ได้ไป โอ้โห เหมือนเสียงคนไม่สบาย
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
อะไรประมาณเนี้ย มันก็มีให้เราเล่นเนี่ย อย่างที่กดให้ดูเนี่ยนะ ก็อย่างที่เห็นเลยนี่ ติดตั้งข้อมูลเสียงนี่นะ ไปกดที่ภาษาไทยเนี่ยนะ เขาก็มีให้เลือกเจ็ดเสียงซึ่ง
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
ผมว่ามันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่อ่ะ
นี่คือตัว
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
ผมพูดก็พูดนะไม่เคยจับ แต่ว่า
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
นี่คือตัวอย่างการสังเคราะห์เสียงในภาษาไทย
เออต้องบอกว่ามันหลุดกันไม่ค่อยมากอ่ะ ผมนึกว่าหนีกันแบบโอ้โห แต่ก็เอานะมันใช้ได้อยู่นะ ผมว่ามันก็โอเคอ่ะ มันเป็นเพียงเสียงผู้ชาย เป็นเสียงผู้ชาย มากกว่าการปรับให้เสียงโทนต่ำเฉยๆ เออ นะ ถ้าคุณไปเลือกเสียงผู้ชายแล้วมันทำให้ถ้าปรับเสียงสูงจะกลายเป็นเสียงกระเทยหน่อย <laughs> มันก็โอเคไปอีกแบบนะ เออ ไม่รู้ไปเลือกเอาก็แล้วกัน อันนี้ก็ให้คุณเลือกได้ มันมีให้คุณเลือกอยู่เจ็ดแบบอย่างที่เห็นนะ คุณไปลองจิ้มจิ้มดูเอาแล้วกัน นอกจากไปเลือกโทนเสียงแล้วก็ปรับเสียงสูงเสียงต่ำดู เอา เอาแบบที่คุณ คุณคิดว่าคุณชอบอ่ะเออนะเอาเอาเอาที่คุณชอบกันแล้วกันเออไปปรับช้าปรับเร็วเอาก็แล้วกันอันนี้ก็เอามาฝากกันประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายอันนี้เนี่ยเป็นน้องที่แนะนำมาว่าเอออันนี้เนี่ยสามารถปรับได้เจ็ดเสียงเราเห็นเรารู้สึกเออประทับใจเขามาปุ๊บเขาก็บอกเลยเขาน่ารักมากเลยอันนี้เป็นน้องเขาเป็นผู้พิการทางสายตานะเราเคยติดต่อกันเขาได้รับซิม ดี แท็ก ไปนะอันนี้ผมจะมีของรางวัลให้น้องก็แล้วกันนะน้องนูรดีนเนี่ยนะนูรดีนมะเนี่ยเออนะขยายให้ดูอึส อ่ะอันนี้ก็เป็นน้องเขา เราก็จะแจกให้เขาอันนี้เป็นการส่วนตัวถ้าฟังจนจบคุณได้รับของแจกนี่แจกแบบเซอร์ไพรส์ตอนท้ายนะคนไม่ได้ไม่เกี่ยวข้องก็ปิดไปเลยก็ได้ไม่เกี่ยวกัน อันนี้แจกน้องถ้าน้องฟังถึงตอนนี้พี่ให้เลือกสองอย่าง อย่างแรก Micro เอส ดี card เอาไว้เสียบโทรศัพท์ขนาด สามสิบสอง กิกะไบต์ อย่างแรกที่ให้เลือกส่งไปถึงบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายนะอย่างที่สอง ก็คือ ซิม ที โอ ที for work อันนี้เสียบปุ๊บเล่นอินเทอร์เน็ตได้สองเดือนเช็คก่อนนะหนูว่าที่บ้านมีอินเทอร์เน็ต ที โอ ที หรือเปล่าถ้าไม่มีก็ไม่ควรจะเอาไป ถึงให้เลือกสองอย่างเพราะว่าไม่แน่ใจว่าซิม ที โอ ที จะไปจะไปสามารถใช้ได้นั่นได้ไหมอันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจก็แจกให้น้องมีให้เลือกสองอย่างเลือกมาอย่างหนึ่งอย่างใดก็แล้วกันระหว่างซิม กับ Micro เอส ดี card เราเคยติดต่อกันช่องทางไหนก็ติดต่อกันช่องทางนั้นแหละถ้าตอบมาได้ในช่องทางที่เราติดต่อกัน คือเราติดต่อทาง Facebook อ่ะเออทาง Messenger ของ Facebook ถ้าทักมาได้ว่าเออพี่ผมขอไอ้นี่นะแสดงว่าฟังจนจบถ้าไม่ได้ติดต่อมาหรือทักมาแสดงว่าฟังไม่จบอดนะจ๊ะจะบอกให้อ่ะพอแล้วโอเค อันนี้แจกน้องแบบเซอร์ไพรส์ถ้าฟังจบจะได้ของฟังไม่จบถือว่าจบผ่านไป ทำเงียบเงียบเป็น surprise attack อันนี้เอามาฝากกันประมาณนี้แหละสำหรับการตั้งค่าเปลี่ยนเสียง Google ได้เจ็ดแบบก็ลองไปเล่นเอาก็แล้วกันมีให้เราเล่น ภาษาอื่นมีกี่แบบไปดูเอาเองก็แล้วกัน ในเครื่องมันมีให้เลือกอะเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ